แพทเผยภาพอบอุ่น เรซซิ่งอุ้มน้อง ซ้อมเป็นพี่ชายรอแล้วแม่ หากต้องพูดถึงซุปตาร์ฟันน้ำนมที่ฮอตฮิตในนาทีนี้ ก็ต้องมีชื่อของน้องเรซซิ่ง ลูกชายสุดหล่อของแม่แพท ณปภา ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้มีแฟนคลับติดตามและหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมือง และไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่พี่ป้าน้าอารักและเอ็นดูตลอด ล่าสุดแม่แพทได้เผยภาพสุดอบอุ่น ชวนยิ้มเป็นภาพน้องเรซซิ่งสุดหล่อกำลังตั้งใจ และมีความสุขกับการได้ลองอุ้มน้องตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งคุณแม่แพทก็อดจะแซวลูกไม่ได้ว่า เรซลูก หนูดูมีความสุขมากเลยนะ แฮชแท็กได้เป็นพี่กับเขาแล้วนะ ขณะที่บรรดาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ บอกว่าพี่เรซสายตาละมุนมาก ดูท่าแล้วจะรักเด็ก แถมแซวด้วยว่าสงสัยอยากมีน้องเป็นของตัวเองหรือเปล่า แต่ก็ได้แต่ลุ้นกันในอนาคตแล้วล่ะค่ะ ว่าเฮียเรซของเรานั้นจะมีน้องให้อุ้มจริงๆไหม